บาง,งจุดบางบอนกันกทั้งเชลยพี่น้องเป็นคุมเป็นนั่นแต่ละบ้านกันอยู่ในเขตบ้านจะเป็นลักษณะนี้หมดน,นะบางจุดก็เป็นแบบนี้ใกล้จะหอดบ้านเกินแล้วนี่เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ข้าพเจ้าจะนำพาทุกท่านไปติดตามรับชมเส้นทางเส้นทางระวาง,งขัวขาน้ำเงือนไปทางบ้านเกินพี่น้องพาติดตามรับชมเส้นทางในปัจจุบัน ช่วงท้ายเดือนกันยาปี2 0 0 5ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมในปัจจุบันเพเส้นทางเส้นนี้เป็นมีการกระยับขยายหรือว่าเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมขึ้นเล่าใดบ่หลังจากที่ผ่านมาข้าพเจ้าเองข้าพอได้เที่ยวทางเส้นนี้เป็นเวลาหลายเดือนเหลายเดือนหรือว่าเป็นปีก็ว่าได้แล้ววันนี้ก็เลยจะนําพาทุกท่านไปติดตามเส้นทางในตำนาน ในตำนานก็ว่าได้แหละเพราะว่านับตั้งแต่ข้าพเจ้าได้ข้ามมา,าทางฝั่งเรานี่ก็เห็นเลยเนาะสลหรับเสด็จทางเสด็จนี่ฮก็เลยโมเน่ใจว่าเ่นสร้างมาตั้งแต่ศตีใดปศตีใดก็ยังโมเนลใจแต่ว่าข้าม,มาเราก็เห็นเลยฮะนะกัดจนทอดปัจจุบันนี้ก็ยังอย,งอยู่ในสภาพเดิมยังที่น้องสลหรับโซนที่ว่าอยู่ใ,ใกล้เขียดทางอนนีเนาะตัวนี้ก็คือบันไฮบันไฮทางงอน คือเขาว่าวากันง่ายๆก็คือบันไฮทางของเราจะหูจักดีแล้วพี่น้องเออว่ามีสองบันไฮด้บ้บนไฮห,หนึ่งกับบันไฮปากเงืมทางพุน่นเนาะจนมาถึงจุดนี้ก็รู้สึกว่าจะเห็นแบบอุโมงค์ต้นกระทันกับคือเก่าแล้วพี่น้องก็ถือว่าหลายปีแล้วเลยส่วนของต้นมะกระทันนี่นะยังปรากฏว่าเห็นยังอยู่คือเก่าด้เนาะ มาสังเกตเบิ่งอยู่ไอริมขอบทางก็ยังมีหอยแตกหอยบินไปแต่ก็มีเป็นบางจุดเนาะแล้วก็จะเป็นคุมสังเกตเบินก็จะมีคุมไปเป็นช่วงเป็นระยะมาถึงจุดนี้ก็เกี่ยวกับหมากไม้ต่างๆตามฤดูกาลวันนี้หมากไม้วางขายในจุดนี้เนาะอยู่แถวต้นกระทันหลายๆนี่แหละพี่น้องที่ว่ายังคือเก่า ้องมาสังเกตเห็นดูดูการนี้จะเกี่ยวกับหมักเกี้ยงหมักเกี้ยงหรือว่ามากสมโอเนี่พี่นอ้องหลายได้สำหรับจุดนี้เนาะแดนอกนอกจากขวามาก็จะเจอเลยแหละก็จะมีปั๊มน้ำมันเดน้อยนึงเดี๋ยวเขาจะพาทุกท่านเข้าไปจนหฮอดตลาดบ้านเกินพี่นอ้องเหมือนนี้อัปเดตเส้นทางในปัจจุบันให้ติดตามรับชมกันอีกเทน,นึงมาเปนจะมีการ เป็นแปลงที่ผ่านมาเขาเห็นในช่วงเวลาที่ว่าคนจะใกล้ๆอมัดตดูฝนแล้วเนาะจะเห็นหน่วยงานเพื่อนมาซ่อมทุกปีสาหรับเส้นทางเส้นนี้เพิ่นจะซ่อมแซมตามจุด,ดตามคุมตามอบอต่างๆที่ว่ามันใหญ่มันเลิกนเทอะเนาะการซ่อมของเพื่อนก็บางเท่อก็จะเป็นแบบมีหยังมาต่อยแด้มีหินแด้ไดออ้มาหยอดใส ในเวลามอมอ,มอชิมฤดูฝนไปแหละจะสังเกตเห็นนู่นพอมาถึงจุดนี้แหละมันจะมีแบบไข่เพี่นอ้องไข่ไนกะ่น่ะมันจะวางไข่แบบอ่าราคาอาจจะถือกวู่ยู่พันได้น้อยนึงอยู่เพราะว่าข้าพเจ้าเองท่านในพันไปพัน,ปนมาแล้วจะบวกพาดเนาะสำหรับไข่ก็ที่นี่มันจะออกจากฟาร์มเลยหนึ่งนี่แหละ เาจะสังเกตเห็นว่าราคาจะถือกว่า <70. S 1> ในตลาดที่ฮอเคยได้ไปซื้อหันเนาะมีหลายราคาได้วเนาะมีก็สิบมีแปดสิบมีเก็สิบหาเก็สิบราคาไข่ 50, ตห้าสิบพันตำสุดห้าสิบพเนาะจดหากคือจริงเงี้ไข่แบบไข่หัวเารานะห้าสิบพันกันน้อยอยู่น้อยนึ่งโม <c oughs> ยใหญ่หลายมันก็ยังถือว่าบคงทีนะพี่น้องเพ พอถึงเรื่องราคาไข่แต่ละมือแต่ละอันเดือนนี่กับโบยู่เก่าด้กับโบเน่ใจตามอัตราแลกเปลี่ยนบอกแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นน้ำรุ่นของไข่มั้งไข่หน้อยๆกับราคาน้อยไข่หน่อยๆกับราคาสูงแบบทีนะกับสูงสุดที่เขาเห็นเมื่อกี้เนี่ยคือเก้าสิบพันเนาะเก้าสิบพันเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบกับมหาสิบสำหรับราคาไข่เป่าสู่กันฟังพี่รองเลย จากวิศจากใครไปแล้วอ,อยู่บางท่ายเขาจะเป็นองโรงานของโคกเนาะง,งานโคกจะมีโค้งบสังเกตเห็นเป็นโค้งรงงานโคกเป็นกายังทําทการอยู่ปกติได้เรื่องการผลิตของเพลนเนาะตัวฮ่าเห็นรถออกรถเข้าอยู่ตลอดผ่านไปผ่านมาสลบจุดนี้หลังจากผ่านพ้นโคกไปนี่ก็จะเจียวกับบางขลามแข้มทางได้เป็นอี้น้อง มีเสียงได้สลหรับบังขลามบ้านไฮเนาะแต่ว่าท่านใดกายไปกายมาจุดเส้นถนนเส้นนี้เนี่ยจะเจอเราพี่น้องเออเดี๋ยวเขาจะคอยแลนส,สา์าเเพื่อให้ทุกท่านได้เบิงไปน้ำกันดูริมทางหมากเผาได้บอกหมากเผาเผาบางขลามแล้วก็มีเกี่ยวกับขนมทอง่วนเนาะโอ้หมากทิพยวนกับมีแบมื่อกี้นี่เห็นแบบแบบสีแดงๆเออมีหมากบัวมีหมาก พี่พวนสำหรับด,ดูการนี่เนาะริมทางอยู่เขต้ัาานให้จากว่าท่านใดไกลไปไกลมาแต่ไปแต่เส่าแต่เดือดแต่เดือนในสินเนีก็สามารถแวะสืบว่าอ,อุ่นท้องเวลาเดินทางได้ขึ้นกันเอาเจ้าก็ซื้อกินงจุ้ยเลดอกพี่นนองแซบได้บังขลามเกินเห็ดเผาซูมเมอร์ใหม่ๆเลยเรื่องถนนทางก็อยู่ในสภาพเดิมเออ กพอไปได้กูถึงขนาดมีคุมหลายเพราะว่าแต่ละปีมันก็คือว่าอะไรมันกซ่อมอ่าสอมแปงซ่อมแซมไปน้ำเนาะแต่ละจุดแต่ละเดือนแ,แ,แต่ละปีกันเป็นมีคุมใหญ่เลยมันกส็สอมไปน้ำอยู่เดี๋ยวข่ามบางเบิ้ลในเขตอ่าบ้านหาดเจี้ยนพี่น้องโอนหองหาดเจี้ยนเนาะสลับจุดนี้บางเบิ้ลถนนอนทางบ้านเพิ่นเป็นยังคือเก่าอะไรพี่น้องมีคุมแดงมาลนตองแตง ภายในบ้านเพลินกลุมกับกลุมน้นนอยกลุ่มกับมีคนกระทบมาจากฤดูฝนนั่นแหละวะผมก็ได้คือจุดๆนี่นี่ที่เาเห็นเป็นลายจุดอันไข่ปลาฮันการเพื่อทากห็นไปบางทีแล้วนี่ทางจุดนี้เนาะก,ก็สั้นๆนึงดอกวะพอได้เงาเพามีปัญหาน้ำท่วมแล้วทางเนา่าทางเละล้วก็เลยได้เป็นปลูกหม่ โอ้ไม่ก็ได้แต่ปีเดียวเอ,อ้ยหลายพี่นอ้องอยู่ขอบเขตบ้านหาดเจ้งกต่ยังอยู่ในสภาพเดิมออกจากบ้านหาดเจียงมานี่กะใครแ่จะวิดคุมเมื่อกี้อยู่ทางด้านหน้าตลาดเพิ่นการจะมีคุมแน่นะเพราะเป็นเขตชุมชนส่วนจุดนี้กะบ,บ้านหาดเจียงนี่กะอยู่ในอ,อ่า พื้นที่ของเมืองไซท่านนี้ค่อนขวเงยองจังอยู่เลยพี่น้องสลับจุดนี้เนาะออกจากบ้านหาดแจ้งไปนี่ก็จะเป็นบ้านพงมังสังเกตเห็นถนนคนทางกันยังยู่นในสภาพเดิมออกไปได้เนาะกถึงขนาดอานลำบากปันใดอัปเดตเกี่ยวกับถนนคนทางพี่น้องเอ้ บางเทื่อว่ามีบางท่านที่ว่าเคยได้มาถนนเส้นนี่เนาะเป็นเวลาโดนหลายปีจะสินนะขบเจ้าก็เลยมีโอกาสก็เลยได้เอาคลิปวิดวีโอมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมในปัจจุบันช่วงไทยเดือนกันยาให้ติดตามรับชมกันอีกที่หนึ่งเพราะว่าขพเจ้าเองก็ชังบ่แน่าใจกระโดดหลยเดือนแล้วก็ได้มาทางเส้นนี้เนาะบางเทื่อว่ามันมีอยู่ในช่วงขอบเขตเมืองโทรคมแข่งเวียงจันเนาะที่ว่าไปทางฮอดบ้านเกินท่านนะ บางแถก็จะมีการเพิ่มเติมหรือว่าขยับขยายเส้นทางหรือบอ่อหรือจังใดหอก็ยังบริยายใจเพราะหอบริได้หู้กันเอาบ่อไปหอดนีก็บ่สามารถหู้ได้เอาบรรยากาศที่โอกาสในมนีไปเบิกนํากันเลยพี่น้องไปจะมีการขยับขยายเส้นทางหรือว่าเปลี่ยนแปลงคือจังไดบ่ในปัจจุบันให้ติดตามกันอีกทีหนึงอันนี้ก็เขาเขตบ,บ้านทงมังพี่น้องเอ่อ เอาบรรยากาศมาให้เบังเอาอีกชนึงเนะาะฝั่งเทว่ามีพี่น้องเราเขาไปเห็เดแยกอยู่ต่างอื่นต่างแข่งหรือว่าต่างประเทศเนาะคือไปกรุงเทพก็ทีเนาะไปทางาสหรัฐยูแคนาดาไรต่างๆเนาะในมุมโลกเขานี่เทวาอยากเห็ดกลับคืนบา้านเดิมบาา้านเก่าจีกทีนะก็เลยเอาบรรยากาศให้รับชมอีกทนึงหรือว่าท่านใดที่ว่า อยากเข็นเส้นทางเส้นใดภายในอขอบเขตเมืองไทาน,นีในขอบเขตของนครหลวงนิ่นอากาสามารถคอมเมนต์แลวก็เพิ่มเติมได้อยากเข็นเส้นทางเส้นนั้นบ้านนั้นบ้านนี้อย่างสินะสมมงหดว่าเ้าจะนําเสนอและพาให้เอาบรรยากาศเส้นทางแต่ละเสน้นให้ทุกท่านในเบิ่องในมุกก็สามารถคอมเมนต์ได้พี่นอ้อง มาจา,ากเบ่งเส้นทางเส้นใดภายในเบืองชายธาน,นีซี่นะเนขตนครหวังเขาแต่ว่ากันไปตั้งแขกอะไรน,นี่กะบางทีก็กจะยอมอาจจะโ่มีเวลาได้ไปเพราตั้งแขกัน่นนหนึ่งนะสิสิีว่าเออบางทอก็จต้องสิจกว่ามีโอกาสได้ไปเดินทางไกลจังจะเอาบรรยากาศต่างๆแต่ละแขกมาให้ทุกท่านรับชมไปนําปกติส่วนไลยขพเจ้ากาอยู่ในพื้นที่ของเขตนครวังเนาะ สำหรับเส้นทางเอ็นนักก็คือขอบเขตเ,เมืองไซทานีที่ว่าพอได้ไปฮอดไปเที่ยวเยอเนาะสำหรับแต่ละเส้นทางเออวันนี้รถบุกไยมาก็มีคน,นแหน่น้อยหนึ่งจุดนี้ก็ตลาดกุศลบำบัดทีน้องถึงแล้วสังเกตจะมีปั๊มน้ำมันอยู่เบื้องขวามืองสำหรับตลาดกุศลบำบดัดบรรยาก็มีหลากหลายชนิดเลย เกียวกับอาหารเพื่อนบ้านนาให้น้ำน,ำนาปูป่านา,นาน้ำต่างๆมีครบสำหรับจุดนี้มีทั้งอาหารสำเร็จรุกกับมีผูไใดงี้มหาห้มานาหรือคนผ่านทางนี่ก็สาม,มารถแวะซื้อ,อเพื่อไปกินไปรับประทานได้อาหารจิบซุปก็มีครบรดสำหรับจุดนี้บ้านขุดสำบัดต่อไปก็เป็นบ้านดงถนนบนทางกันยังอยู่ในสภาพเดิม ี่ยนบรรยากาศไปน้ำพี่น้องเลยลงสลับซักเียนกันไปน้ำไฮน้ำนาแน่น้ำถนำน,น,ำนผลทางแดดนำบัดว่าอารามในบางเื่อกส่วนแล้วก็อิงไปตามฤดูกาลนะพี่น้องเลยขอบรรยากาศตามฤดูกาลหลังจากนี้ต่อไปนี่ก็อีกบวกี่อาทิตย์อีกบอภายในสิ้นเดือนนี้เนาะหลังจากช่วงต้นเดือนตุลานี่ก็จะเยวกับเขาดอได้พี่น้องเออไปตามฤดูกาล เอาบรรยากาศน้ำให้น้ำหน้าให้ทุกท่านในติดตามสมอีกการเกี่ยวเข่าดอาจะมีรถเกี่ยวด้วยว่าจะมีรถปั่นเข่าขึ้นอใดรบอข้าพเจ้าจะเอาบรรยากาศนําให้น้ำหน้าให้ทุกท่านในติดตามอีกหนึ่งสำหรับเพียกให้งานนายิงตางดูการแต่และตรูกาลอีกภายในเดือนต้นหนาพันป้นออกพรรษาพุรวาช่วงเกี่ยวเขา่าแต่ว่าในต้นหน้านี้กา,าบุญประเภทนี้อยู่ทั้ง นกขหลวงฮาคืองานบุญไหลเงอไฟหรือว่างานส่วงห้างอะไรพี่น้องทาวัดจันเป็นในบันทีเกตบันทีแปดกีมาเทิงนเนาะของเดือนอตุลาฮะหรอฮะช่วงประมาณนั้นอ้อน,นี่สังเกตเห็นไปบ่าคือน้นองกำกว่าเป็นมาแข่งเวียงจันทแสดงว่าจากจุดนี้ไปจะเข้าเขตของอแข่งเวียงจันเนาะคือเมืองทุลคมก็จะเป็น แรกก็จะเป็นบ้านดงก่อนที่นอ้องบ,บ้านดงนี่เป็นกับขึ้นอยู่กับเมืองทุลคมแข็งเวียงจัดสลับจุดนี้เนาะทางก็ยังอยู่ในสภาพเดิมกว้างซสำนก็อยู่ซํำนั้นแต่ว่าเวลาเจอรถพว่วงนี้ต้องได้แอบแอบน้อยนึงิดที่นอ้องจะมันส่วนกันบูด <laughs> รถพ่วงหัวแดงๆนะอันนะรุ่นที่ว่า12บอล้อหรือ18อล้อกูแหละรถพ่วงรุ่นนึ่ง ไลคขึ้นกันสำหรับถนนเนนี่เป็นมักไซมาเกียดนีลายเด็กบอกว่ารันสูพร้อมมาเลยที่หันนะอู้น่าแดงๆทุนแดงเลยนี่เนาะรถรงสินค้าระวังเลาวกินหรือว่าลาวเวียดสำหรับรถประเภทนี้เนาะนี่โอ้มาเจอจังหวะคุมอีกบาทนี่ต้องเน้นรข้างทางก่อนคุมใหญ่พุเอ้ยพุ่น ออสีเทาก็มีมาเรื่อยๆสำหรบรถขนส่งสินค้าถนนเส้นนี้เพล่นจะนิยมไส้หลายบาธรรมดาเพราะว่าสามารถออกไปหา13ใต้ได้คือกันเส้นทางเส้นนี้เนาะจะออกไปทางบ้านทางน,าน,นคนุมเด้จะเลียวไปทางบ้านนันุมแล้วก็สามารถออกไปทางคุณและทั้งบ้านไ้ปักเงินคุณกันมาเรียนซื้อนี่ก็จะออกไปทางา13เหนือออกไปหาทางาปากกันยงปากแก้งทั้งคุณแหละ ออกไปหาโพนโฮงขึ้นทางภูผาไปแหละ13เนือสำหรับเส้นทางเส้นนี้แขกขวา13ใต้แลนซื้อกับ13เหนือสันได้ามาถึงจุดนี้กับบ้านตรงพี่เนาะความเจยดของบ้านตรงแล้วทางก็งมีการเปยนแรงกับคือ,อว่าพอาไปได้มาได้ยุ่ มาถึงจุดนี้ใกล้ๆออกจากบ้านโดมาแล้วก็จะเป็นทางแดงที่ว่าไปทางบ้านนานุคุมไปทางบันไ้ปากเมืองปุณอติเขาบอกเมื่อกี้ฮะจะเป็นทางแดงจะเก่าเกศจะเป็นขวาดจุดๆนี้ประจําพนจะมีดานกวดกาปกติแล้วพนจะมีการกวดกาลดลาทุกชนิดเนาะจะมีดานประจําม่นี่ตลอดเพราะว่าเขามาที่ไหนก็นเจอตลอดในทางอันสลับจุดนี้ ดันจะเป็นด้านของเป็นอยู่โซนครัวนะพี่นอ้องอยู่โซนครัวอยู่ใกล้ๆครับทางแดงที่เราจะไปทางบ้านาน,าน้ำนกคุมนี่แหละจะมีดนันเดี๋ยวเขาบอนว่าเมื่อนี้ผมจะตรวจรถเฮาบอกจะวางเขาเลี้ยวไปไกลๆหันมีอยู่เลยเจ้าหน้าที่เพิ่งยืนอยู่ระหว่างผเนี่จะดูเบื้องของเฮานี่เบื้องที่เขาไปผนจะตรวจสาบบอกโอ้ ทางที่น้องก็คุ้มมำะดับจุดนี้เอนะอรถจนหนลายรถ่องคนเที่ยวด้วยระวางสายไต่กับสายเหนือเขาจะใส่ทางเส้นนี้จุดก็เลยเจุดให้จุดนี้มันมีแต่คุ้มเลยเอ่อแต่ว่าก็มีไปในระยะทางสั้นๆนะวะเอออี๋แหละพี่น้องจุดนี้แหละควรจะมักจะมี่านเอนอ ใจเมืองว่าพราะจดตัวรทอวัวแต่รู้สึกว่าคนจะผ่านเนาะส่วนหลายคนจะนจดจกดแต่รถเกี่ยวกับรถบรรทุกใช่คบเพราะว่าคนใดนจะาเป็นการเหตุกามหน้าที่ของคนพี่นองงอ้องกันเพราะว่ากันแล้วเนะาะเพราะว่าตดดามกด ตามระเบียบกฎหมายก็ต้องมีการกวดการยุดยันทาน,านนะเพื่อป้องกันคนที่วามากระทําผิดธรรม l เอากาให้ความร่วมมือคนละกันแล้วสําหรับรถกระบะส่วนตัวแบบนี้ส่วนลายเพื่อนก็นจะกวดเจี่ยวกับมีใบขับขี่ทะเบียนงดอ,อายุบ่อจสินนะแล้วก็เทคนิคกระกเสียค่าทางที่ว่าเป็น,นเน้นหนักแต่เฉพาะเอกสาร,ร ต่ละที่ว่าที่ว่าข้าพเจ้าโดนมันกดมันจะกดแบบนี้เนะเาะไหวครับที่เสียขาทางหรือว่าเทคนิคนีน่นะยังอยู่โ่มก็มีแต่ประมาณนั้นที่ว่าเป็นกดใจกอบสารรถยกรถใหญ่แต่ละที่บางจุดก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่นอ้องเออเป็นคมเป็นอยู่ในเออเขตชุมชนเขตบ้านเนาะอันนี้ก็บบ้านหน้าแพงเนาะสำหรับจุดนี้เขตบ้านหน้าแพง ออก็ทำใจพี่น้องยามฝนอยู่ใส่ก็คือการทะละว่ะเอออาจจะเป็นประมาณานี้แหละมีคุมนี้อย่างไปแน่อยู่นในเขตชุมชนเนาะเพ่งเก็จะมีเป็นจุดส่วนหลายาจะเป็นจุดเป็นจุดแบบเชลี่ยพี่น้องเออเป็นงานเป็นงานไปเป็นช่วงเป็นช่วงไปมีหลุมมีบอ่อไปแดสลับกับเปลี่ยนกันไปคนดีกด็ดีดี คนคุมก็คุ้มคุมก็จะเป็นลักษณะนี้ไปจนฮอดบ้านเกินคุณประจักษ์นี่ในอเขตบ้านหน้าแพงห้รถพวงบางจุดบางบอนกันจะเชิดะพี่น้องเป็นคุม้มเป็นนั่นแต่ละบ้านกันอยู่ในเขตบ้านจะจะเป็นลักษณะนี้หมดนาะไงน่องว่ะหลุดพวงอยู่ทางหน้าคุณสังเกต หลืนไงกูบปะบางจุดก็เป็นแบบนี้ใกล้จะหอด้านเกินแล้วนี่สลหรับจุดนี้นังคือเกาแต่ว่าในช่วงเวลาฤดูฝนก็นจะเป็นแบบนี้ทุกปีหลังจากเสร็จจากผ่านพ้นฤด,ดูหนาฝนไปเพ่นก็นจะมีการมาซ่อมแปลงได้ดีคือเกาหันละวะทุกปีมันจะเป็นแบบนี้เลยเนาะหลังจากเมื่อฝนแล้วมันก็นจะซ่อม จำเยวเ์ไปเห็นหอดคุม้มเรนตามหลังรถก,กว่างไงเออทางด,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 ดีดูกยก่อนที่จะเข้าวัานเกินนี่เออใครแด่หน้อยหนึ่งเส้นทางกอนที่อันหลังจากที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่โอ้ลำบากหลายพี่น้องบอกได้คำเดียวเลยว่าลำบาก ในช่วงยมฤดูฝนถ้าว่าผู้ใดฟอกเฝ้านี่อาจจะหาทางยิกเย่องดีกว่าไปพอไปได้แต่ว่าสิไปไวมาไวหนึ่งบ่บได้รอกที่นอ้องเพราะทางมันเป็นคุมหลายแล้วก็มีเป็นจุดเป็นจุดหลายจุดเลยนอกแต่ละมูบ่บ้านไปไว้บได้ซื้อแต่ว่าทางหันเพะไปได้แต่ว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยเออดีแล้วเพราะเขาเขยทของบ้านเป็นแล้วเด้ ทางด้านหน้าเขาเนี่ก็จะเป็นทางแยกก็จะเลี้ยวซ้ายเขาไปหาตลาดเขาจะเข้าไปทางด้านหน้าตลาดบ้านเกินให้รับชมอีกหนึง่งห,ห่างหันต่างๆก็คือว่ามีความเจริญไปหลายเติบอยู่ได้สำหรับตัวบ้านของบ้านเกินนี่เนาะเกตเห็นมีแคมทางเพื่อจะมีห,ห่างหันต่างๆ างขายซีนของจะเป็นสามแยกทางแดงเนะะเาะตลาดทางขอบไปหาตลาดถ้าว่าเขาเลียนซื้อไปกจ็จะเจอกันกระน้าเงืมเลยทันทีถ้าว่าเขาเลียนซื้อไปเนาะไ้ดูประไก่ตัวเขาชิเกี้พายเขาไปหาตลาดกันก่อน ใช้ได้นะสำหรับจุดนีเ้เรียบเรียนอยู่แต่ว่าก็ยังเป็นถนนแต่รุ่นเก่ารุ่นเดิมพลว่าสำหรับจุดนี้ก็ได้เชิบแนแ่นลวะจุดนี้เลยเนาะฮ <laughs> กับโบเดมาดนอเดียนแล้วด้วยสำหรับทางเข้าตลาดกัน ถึงแล้วทางเข้าตลาดกันหยุดทางด้านหน้าน,นี่แหละพี่น้องทางเขา้าทางออกตลาดเพื่นกันหยุดประมาณนี้ถนนหนทางก็ถือว่าเรียบง่ายตลาดบ้านกันแขวงเวียงจันทร์เมืองทุรุคมเมืองทุรุคมตลาดบ้านเกินนี่คือทางเข้าตลาดเพื่นเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บจบเพียงสำนีพี่น้องฝากทุกท่านติดตามอัปเดตเส้นทางระวังจากบ้านทาง,งอนหอบ้านเกินแต่อยู่ประมาณนี้เนาะตรีวานยังอยู่ในสภาพเดิมให้ทุกนนท่านได้ติดตามรับชมถ้าวามีการเปลี่ยนแปลงขยับขยายขึ้นไได้แต่ข้าพเจ้าจะเอาภาพบรรยากาศนั้นมาให้ทุกนนท่านได้ติดตามรับชมโดยรับงูอีกทีหนึง่งสำหรับเส้นทางเสนน้นีเนาะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี